มาเยือนนครสวรรค์ทั้งที คนนครสวรรค์ทุกคนต้องเต็มที่นะคะ กรี๊ดให้ซอเรนูด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เบลล่ามาเองค่ะโพสต์สักหนึ่งกลุ่มก่อนที่จะไปเจอทุกคนเอาจริงวันนี้คือตื่นเต้นมากเพราะว่านี่คือครั้งแรกที่ได้มาอีเวนท์ที่นครสวรรค์หลังจากที่ละครกงกรรม on ไป คนเยอะมากเลยดีใจ สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ยคือเสียงทุกคนมันดังมากชื่นใจที่สุดเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มากันเยอะขนาดนี้อ้ายใจฟู พร้อมทำงานสุดๆอ้าวพี่พลอยโดนเบียดเข้าห้องเอ่อหลังเวทีก่อนนะคะ ตอนนี้ก็รอคิวอันนี้ส่งพี่พลอยออกไปดูบรรยากาศข้างนอก จะร้องไห้ทุกคน โอ้ยป้ายไฟซ้ายขวานะคะ และก็มาในชุดที่ใหญ่เริ่มเทิ่มเหมือนเดิม ดิฉันก็คือจะลากสิ่งสิ่งนี้ออกไปด้วยตัวของดิฉันเองนะคะ ซึ่งชุดใหญ่กว่าดิฉันมหาศาลค่ะ
และแบกค่ะเหมือนเดิม
อ่ะแล้วก็ออกไปแล้ว ทุลักทุเลเล็กน้อยนะคะ ต้องขอยอมรับแดนเซอร์มองไม่เห็นดิฉันเหมือนกันค่ะอ่ะร้องเพลงข้ามเวลาให้ทุกคนเหมือนดิฉันได้ข้ามเวลามาเจอทุกคนที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะโอ้ยดูข้างบนสิข้างบนก็คนเยอะมากเลยโอ้ยอยากมาบ่อยๆขอมาบ่อยๆได้ไหมเดินโชว์ตัว จากหน้าไปหลังจากหลังไปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ นี่แล้วก็เป็น sequence กับเจมส์จิ เป็นการ reunion นะคะสำหรับซอเรนูและอาสาแห่งกรงกรรมถ่ายรูปกับสื่อมวลชนหนึ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็เดินกับทักทายคนข้างบนด้วย ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ซอเรนูค่ะ ทุกคนก็กรี๊ดให้ดิฉันแบบฉ่ำใจ แล้วพอเสร็จแล้วก็เดินไปข้างหน้านะคะ เพื่อออกไปชมโชว์ค่ะโบกมือซ้ายขวาให้กับทุกคน ทุกคนก็คือแบบยืนรอตลอดทางแบบเป็นแถวซ้ายขวาขอบคุณจริง ๆนะคะโอ้ยที่ฉันปลาบปลื้มมากอ่ะอันนี้ก็กำลังรอเพื่อดูโชว์โชว์มาแล้วมังกรสีทองและฮะถามจริงเขาปีนกันขึ้นไปสูงขนาดนี้สี่สาวซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ มังกรก็ตามขึ้นไปด้วยอ่าส่วนตรงนั้นนกน้อย เป็นโดรนนะคะ เป็นโชว์โดรน ซึ่งมีแบบหลายพันตัวมาก เอ๊ะหรือหลายร้อยไม่แน่ใจ แล้วก็พลุนะคะ ฮะ มังกรก็พ่นไฟอีก ว้าย ดิฉันคือตื่นเต้นสุดๆ นี่เหมือนได้แบบพรีตรุษจีน แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับน้องมังกรเป็นที่ระลึกสักหนึ่งทีนะคะ น้องอ่ะตามมีไฟด้วย แล้วต่อด้วยมาสัมภาษณ์กับพี่สื่อมวลชนขอบคุณทุกคนที่มาหากันนะคะ